คุณเพนถามว่ากินแบบไม่เป็นโรคอะไรกินได้ใช่ไหมคะทานได้ค่ะก็จะได้ป้องกันเลยเพราะว่าการที่เรานี่ยกตัวอย่างตัวนี้นะนี่เป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เลือกที่จะทานทำให้หัวใจไม่มีสารอาหารเพียงพอทราบไหมคะทุกคนว่าถ้าหัวใจนะคะเขาได้รับสารอาหารที่เขาต้องการนะเพียงพอเช่นพวกโคเอนไซม์ คิว เท็น เซเลเนียม ทอรีน โฟลิก พวกสารพฤกษเคมีที่สารพฤกษเคมีเวลาพูดถึงเนี่ยมันจะมาจากทุกพืชนะพวกพืชพวกเห็ดอะไรทั้งหลายเขาจะสามารถป้องกันภาวะโรคหัวใจต่างๆได้อย่างเช่นหลอดเลือดหัวใจอุดตันแบบนี้เกิดจากที่มีไขมันมาเกาะผนังหลอดเลือดด้านในใช่ไหมคะถ้าเราทานโคเอนไซม์ คิว เท็น ในปริมาณที่มากพอเจ้าโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยจะช่วยลดการเกาะของไขมันที่มาเกาะอยู่กับผนังหลอดเลือดเราได้ซึ่งต้องทานเท่าไหร่ในวัยผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไปก็เริ่มทานได้แล้วค่ะแล้วโคเอนไซม์ คิว เท็น น่ะมีอยู่ในซองนี้นะคะคือสารอาหารที่ให้หัวใจเนี่ยคุณจะกินแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่เพียงพอนี้บอกเลยอย่างบางคนบอกว่าจะกินแค่โอเมก้าสามคือดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าถ้าทานอย่างเดียวแล้วหวังจะให้หัวใจทำงานได้ดีมันไม่พอค่ะมันจะต้องทำงานร่วมกันทั้งตัวที่ช่วยทำให้หลอดเลือดสะอาดค่ะช่วยกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงค่ะช่วยเพิ่มพลังงานให้กับหัวใจค่ะถึงจะเอาโรคหัวใจอยู่และยิ่งคนที่ปกติดีทุกวันนี้ยังไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ยถ้าทานแล้วหัวใจคุณจะแข็งแรงขึ้นหลอดเลือดคุณจะสะอาดขึ้นนะคะก็ช่วยป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าไม่ดูแลถ้าไม่ดูแลก็เสี่ยงเยอะถูกไหมคะถ้าเราดูแลก็ความเสี่ยงน้อยกว่าและค่าใช้จ่ายในการดูแลป้องกันเนี่ยนี้บอกเลยยังไงคือนี้เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งที่อยู่ในจุดที่ต้องถ้าเกิดจี้ไฟฟ้าเขาเรียกผ่าตัดเล็กนะคะอยู่ในจุดนั้นมาแล้วเนี่ยรู้เลยว่าวันที่เราจ่ายเพื่อการป้องกันเนี่ยมันถูกกว่าการรักษาเสมอเพราะเมื่อคุณถึง step รักษาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายจ่ายจนหมดตัวก็ต้องจ่ายเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้เพราะนั่นหลายๆคนค่ะพอเริ่มเข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยเนาะเขาจะเรียกวิธีการรักษาอีกวิธีหนึ่งว่าวิธีการรักษาแบบประคับประคองอะค่ะอันนี้ก็คือกับผู้ป่วยในระยะท้ายนะรักษาตามอาการและไม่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 รักษาอะไรแล้วเพราะว่ามันก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะคะอย่างผู้ป่วยโรคหัวใจเนี่ยถามว่าขั้นสุดของการรักษาโรคหัวใจคือทำอะไรเปลี่ยนหัวใจค่ะเปลี่ยนหัวใจนะคะข้อมูลจากเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่สิบล้านบาทปัจจุบันนี้ทุกคนว่าสิบล้านเอาอยู่ไหมไม่อยู่นะคะเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าถึงระยะท้ายๆจริงๆนะคะหลายๆท่านก็จะเลือกใช้วิธีรักษาแบบประคับประคองให้ยังสามารถใช้ชีวิตได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามคนปกติแต่ก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องคุณนี้ใจสั่นทำยังไงดีมีคำตอบสามารถพบกับนี้ได้เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงตรงอันนี้ค่ะอดีตผู้บริหารงานพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ค่ะปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพเชี่ยวชาญการใช้ธรรมชาติบำบัดสำหรับโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะนี้ศึกษาเพิ่มเติมมาทางด้านศาสตร์ชะลอวัยภาคประชาชนค่ะและผู้เชี่ยวชาญการใช้สารเสริมอาหาร